Hey yo สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านและแฟนๆทุกคนอยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมได้รับหน้าที่มอบหมายให้พาทุกคนนะครับผมมาดูในแต่ระบบก่อนใครภายในเซิร์ฟเวอร์ของ Pixelmon Saieiw กันนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่ามี Gen เก้า แล้วตัว monster ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามามากมายพอสมควรเลยสำหรับคนไหนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้จะเปิดให้บริการหรือให้ทุกคนเข้าได้ในวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเองนะครับผมทุกคนก็สามารถนะครับผมไปดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟเวอร์กันไว้ก่อนได้ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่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 สำหรับคนไหนนะครับผมที่เข้าไปที่ Discord นะครับผมทุกคนสามารถไปยืนยันตัวตนนะครับผมเพื่อรับของนะครับผมหรือไอเทมต่างๆนานาก่อนที่เซิร์ฟเวอร์เขาจะเปิดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปยืนยันกันเยอะๆนะครับผมผมก็ได้ทำการไปยืนยันนะครับในคนที่ เก้าสิบ กว่าแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในแต่ระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ของ Pixelmon Saieiw กันเลยดีกว่านะครับว่ามีระบบอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างนั่นเองนะครับผมระบบแรกนะครับผมจะเป็นทางด้านระบบนะครับผมที่จะสุ่มโปเกมอนนั่นเองนะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับผมที่จะได้โปเกมอนทั่วไปนะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โปเกมอนนะครับผมในร่าง
Okay.
shiny ด้วยแต่สำหรับคนไหนนะครับผมที่กลัวนะครับผมไม่ได้โปเกมอนตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับผมทุกคนก็สามารถกดเลือกโปเกมอนได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีโปเกมอน Gen เก้าให้ทุกคนเลือกกันด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการสุ่มมาแล้วนะครับผมแบบ random นะครับผมก็ได้ไอ้เจ้าโปเกมอนตัวนี้มานั่นเองนะครับผม <laughs> บอกเลยนะครับผมเกลือจัดๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนเดินมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่รับของฟรีนั่นเองนะครับผมทุกคนนั้นสามารถมารับไอเทมฟรีได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมรับได้ทุกไอเทมเลยนั่นเองนะครับผมแต่จะรับได้ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอ่าและไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่รับของนะครับผมในแต่ละยศต่างๆนั่นเองนะครับผมอ่าหากกดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นการรับของในแต่ละยศเลยนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมยังไม่สามารถรับได้นั่นเองนะครับผมนะก็ต้องรอแอดมินได้ทำการอัปเดตมานั่นเองนะครับผมอ่าน่าจะเสร็จก่อนวันที่เขาจะเปิดตัวนั่นเองนะครับผมอ่า
Okay.
เดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านศาสตราจารย์โอ๊กนั่นเองนะครับผมหากกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมานะครับผมมันจะเป็นเหมือนทางด้าน quest มากกว่านั่นเองนะครับผมอ่าใช่ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น quest นะครับผมหากเราต้องการดูรายละเอียดนะครับว่ามันคือ quest อะไรเราสามารถกดตัว L นะครับผมแล้วก็มาอ่านรายละเอียดได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเขาก็จะให้เรานั้นไปหานะครับผมไปทางด้านพวกไม้ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็เอามาส่งให้ศาสตราจารย์นะครับผมเพื่อรุ้นรับนะครับผมเป็นทางด้านไอ้เจ้าโปเกมอน Gen เก้าแบบนี้เอาไปครอบครองกันแบบฟรีๆอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมเอ่อหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ มันมีทางด้านตัวตั้งโชว์มันน่าจะใช่แหละนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าภารกิจตรงนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเดินมาตรงนี้นะครับผมหากทุกคนนั้นพบเห็นนะครับผมแท่นสีเขียวแบบนี้ให้ทุกคนรีบเข้ามากดได้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นทางด้านแท่นนะครับผมที่รับทางด้านไอเทมที่ใส่โปเกมอนฟรีนั่นเองนะครับผมอ่าที่สำคัญนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีทางด้าน
Okay.
skin นะครับผมแฟชั่นแฟชั่นสวยๆแบบนี้ให้เราใส่กันด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเดินมาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านที่โซนนะครับผมฟาร์มเลเวลนะครับผมแล้วก็ อี วี เอส ให้กับโปเกมอนนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งนะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์เขาก็ได้แยกเป็นหมวดหมู่ให้เราเป็นที่เรียบร้อยเลยชั้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นทางด้านโซนเก็บเลเวลของโปเกมอนชั้นที่สองจะเป็นทางด้านโซนเก็บ อี วี เอส โปเกมอนนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมวิธีการไปชั้นที่สองก็น่าจะต้องขึ้นมาตรงนี้จากนั้นกระโดดไปหนึ่งทีปึ๊บ นี่เลยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็คือเป็นทางด้านจุดฟาร์มนะครับผมสำหรับ อี วี เอส ให้กับโปเกมอนส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับผมเอาไว้รักษาโปเกมอนของเรานั่นเองนะครับผมก็จะมีสองชั้นเลยนั่นเองนะครับผมอ่าในโซนตรงนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าแต่แต่ไอแท่นไอพวกนี้นะครับผมมันมีให้เราเก็บรอบ
Okay.
spawn เลยนั่นเองนะครับผมดูดิแล้วแต่ละแท่นนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมเป็นทางด้านของนะครับผมในรูปแบบ random เลยนั่นเองนะครับผมอ่าดูดิ โคตรเท่เลยนะครับผมอ่าไม่ต้องเติมก็สามารถมีของฟรีแจกนะครับผมรอบทิศทางเลยส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านโซนนะครับผมที่เอาไว้ฟักนะครับผมเจ้าพวกโปเกมอนนะครับผมแล้วก็ไว้ test โปเกมอนนะครับผมอ่ารวมถึงนะครับผมจะเป็นด้านที่เรียน skill ให้กับโปเกมอนด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนไม่ต้องแปลกใจกันไปนะครับว่าทำไมผมถึงบินได้นะครับผมเนื่องจากผมมียศนั่นเองนะครับผมแอดมินเขาได้ทำการ add permission ให้กับผมนั่นเองนะครับผมอ่านี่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 แล้วผมก็มีทางด้านไอ้เจ้าตัวโปเกมอนนะครับผม ประจำเซิร์ฟเวอร์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมขี่ไอ้เจ้าโปเกมอนประจำเซิร์ฟเวอร์พาทุกคนไปดูในแต่ละระบบละกันนะครับผมอ่าส่วนไอ้เจ้า
Okay.
เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นด้านโปเกเด็กนั่นเองนะครับผมหากเรากดไปปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็จะได้หน้าต่าง จี ยู ไอ แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งไอ้เจ้าระบบตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านระบบสะสมโปเกมอนเพื่อรับของรางวัลต่างๆนานานั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งผมก็คิดว่าทุกคนคงกำลังสงสัยนะครับว่าเรานั้นจะรู้ได้ไงว่าหากเราเก็บไปเปอร์เซ็นต์เท่านี้แล้วเราจะได้เป็นอะไรนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นกดมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมโปเกแรงนะครับผมมันก็จะแสดงนะครับผมหากเราเก็บได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรต่างๆนานาตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับรายละเอียดของโปเกมอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น info นั่นเองนะฮะ แล้วไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้จะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี Boost ในตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมเพื่อรับของรางวัลเหล่านี้ไปครอบครองกันนั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้านอันดับนะครับผมออนไลน์ภายในเซิร์ฟเวอร์ อันนี้จะเป็นทางด้านเกี่ยวกับ จี ที เอส นั่นเองนะครับผมระบบการขายนะครับผมภายในเซิร์ฟเวอร์เป็นตลาดโลกผู้เล่นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเป็นเซิร์ฟเวอร์ plugin ทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านระบบ เอ เอช นั่นเองนะครับผมอ่าและตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านอันดับ
Okay.
money นะครับที่รวยที่สุด ส่วนตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อที่ทำหมันโปเกมอนนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนเนี่ยที่เป็นพ่อค้าขายโปเกมอนนะครับแล้วไม่อยากให้เขาไปเพาะพันธุ์หรือผสมพันธุ์กันเนี่ยนะครับผมทุกคนก็สามารถนะครับผมมาทำหมันนะครับแล้วก็เอาโปเกมอนไปขายได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าและตรงนี้ก็คือเป็นทางด้านโปเก Builder เนาะปรับแต่งโปเกมอนของเรานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านปรับให้มันเป็น shiny ปรับฝาโปเกมอนนะครับผมยัดเลเวลใส่มันนะครับผมหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมที่เป็นการบิวนะครับผม status นะครับผมให้กับโปเกมอนนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรานะครับผมมาเดินดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมอ่าไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็คือจะเป็นด้าน เอ็น พี ซี รับของประจำวันนะครับผมแล้วก็รับของประจำอาทิตย์นะครับผมแล้วก็สัปดาห์นั่นเองนะครับผมนี่วันแรกที่ผมได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะได้เหมือนผมนะฮะส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ warp ไปยังจุดต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นด้าน Battle Pass นั่นเองนะครับผมอ่าทำ quest เพื่อปลดล็อกไอเทมรับของสิทธิพิเศษนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีทั้งด้านแบบฟรีแล้วก็แบบพรีเมียมนั่นเองนะครับผมแต่ผมแนะนำให้ทุกคนนั้นเติมแบบพรีเมียมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าได้ของรางวัลนะครับผมเยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับสายฟรีก็มีของรางวัลเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่าก็ให้ทำ quest นะครับผมตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งก็จะต้องรอการอัปเดตในอนาคตผมเชื่อว่าวันที่หนึ่งธันวาน่าจะระบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการสังเวยนะครับผมโปเกมอนเพื่อ
Okay.
trade โปเกมอนอื่นๆภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งนะตอนนี้เนี่ยผมไม่กล้าสังเวยนะครับผมไอ้เจ้าโปเกมอนประจำเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมเนื่องจากมันสีเขียวนะครับผมก็เลยไม่อยากจะสังเวยนั่นเองนะครับผมมันเกี่ยวไหมอ่ะมันไม่น่าเกี่ยวนะครับผมอ่าโอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะครับไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี แรกนะครับผมเป็นทางด้านแฟชั่นเลยนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรมาแลกนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในการแลกไอ้เจ้าแฟชั่นเหล่านี้นะครับผมเราจะต้องใช้ใบของ Battle Pass นะครับผมเอามาแลกนั่นเองนะครับผมโอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้านร้านนะครับผมซื้อและขายของต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็คือ buy shop นะครับเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้มาเลยนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้ก็คือ sell shop นะครับผมเขาก็จะแยกเป็นหมวดหมู่มาเหมือนกันนะครับว่าเรานั้นสามารถขายของอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคิดว่าซีซั่นนี้นะครับผมทางเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจัดแจงนะครับผมออกมาค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลย ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านใบแรกนะครับผมเซตผสมมอนนั่นเองนะครับผมอ่านำมาแลกเป็นทางด้านนี่เลยนะครับผมเป็นโปเกมอนต่างๆนานาได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้เจ้าใบเซตอันนี้มันหาได้จากไหนน่าจะหาได้จากกาชาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ตรงนี้ใช่ไหมกาชากดเปิดไปนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมหลับตาแล้วจินตนาการว่าตัวเองนั้นมีเงิน ห้าหมื่น ก่อนแล้วกันนะครับผมหลังจากที่ผมหลับตาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเงินก็เข้าบัญชีมาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะครับผมเอาจริงผมก็ไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษอะไรหรอกผมก็บอกแอดมินนะครับให้เขา gift มาให้เพื่อสาธิตในการเปิดกาชาให้ทุกคนดูกันนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งนะครับผมวิธีการเปิดก็ให้ทุกคนนั้นซื้อนะครับผมไอ้เจ้าบัตรอันนี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกกล่องนะครับผมที่เราต้องการจะ สุ่มได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งผมขออนุญาตสาธิตให้ดูสองกล่องละกันนั่นเองนะครับผมนี่พอเปิดไปปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีขวานจามมาปุ๊บแล้วเราก็จะ ได้เป็นทางด้านกาชาแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้คือเกลือนั่นเองนะครับผมดูเหมือนว่าเจ้ากล่องตรงนี้นะครับผมเขายังไม่ได้ทำการเซตนั่นเองนะครับผมก็เลยจะดูเกลือๆนิดนึงนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนนะครับผมที่ได้เกลือค่อนข้างบ่อยนะครับทุกคนก็สามารถนำเศษเกลือนะครับผมมาแลกเป็นทางด้านเทพได้เลยนั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าจะต้องเก็บสะสมเท่าไหร่นะครับผมจึงจะสามารถเอามาแลกได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับโซนนี้ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโซนอื่นกันบ้างดีกว่านั่นเองนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับอืมนี่เลย
Okay.
Playtime นั่นเองนะครับผมคือจะเป็นทางด้านระบบออนไลน์ภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับผมที่ on server ประจำประจำนะครับผมทุกคนจะได้เป็นทางด้านบัตร online money มานั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าบัตร online money นะครับผมสามารถเก็บสะสมนะครับให้ครบตามจำนวนแล้วก็มาแลกเป็นทางด้านพวกแฟชั่นนะครับผมพวกเป็นทางด้านของที่เอาไว้ใส่นะครับผมให้กับ monster นะครับผมรวมถึงกาชานะครับผมและอื่นๆอีกมากมายได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในระหว่างผ่านทางผมก็ขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านนะครับร้านรับแลกเหรียญพิมพ์ไว้นั่นเองนะครับผมเราสามารถหาเหรียญเหล่านี้ได้นะครับผมโดยการแข่งกันพิมพ์ในช่องแชทนั่นเองนะครับผมที่เขาจะเด้งมาให้ทุกๆห้านาทีทุกๆสิบนาทีโดยประมาณนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าสมมติมันเด้งมาแล้วเดี๋ยวผมจะ ซูมเข้าไปให้ดูละกันนั่นเองนะครับผมแต่ในระหว่างนี้ขออนุญาตเดินไปดูในส่วนของตรงอื่นต่อละกันเนาะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโซน
Okay.
quest ในอนาคตนั่นเองนะครับผมที่จะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผมส่วนเดินมาตรงนี้นะครับผมก็ มาเก็บได้ต่อ <laughs> โอเคนะครับผมของฟรีเราไม่พลาดแน่นอนนะครับผมในส่วนของโซนนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน quest นะครับผมแฟชั่น สาม ดี นั่นเองนะครับผมและตรงนี้ก็คือจะเป็นด้าน quest ที่ขุดของนายสมัยนั่นเองนะครับผมระดับตำนานเลยนั่นเองนะครับผมอยากรู้ว่าเป็น quest ยังไงก็ทำการกดมาดูได้เลยนั่นเองนะครับผมเขาก็จะบอกให้เรานั้นทำตามขั้นตอนเหล่านี้เพื่อแลกเป็นทางด้าน pickaxe ตามเลเวลนี้นั่นเองนะครับผมอ่า โอเคส่วนลงมาตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านที่ฟาร์ม monster นะครับผมอ่ะก็โดยประมาณจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเดินขึ้นมาข้างบนนี้สักนิดนึงละกันนะครับผมมาดูซิว่ามันคือโซนไหนนะครับผมร้านรับแลกปลานะครับผมอ่าซึ่งเราก็สามารถนะครับผมตกปลานะครับผมแล้วก็มาแลกเป็นทางด้าน coin เหล่านี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้า coin เหล่านี้นะครับผมอาจจะเป็นสกุลเงินนะครับผมหรือว่าเป็นสกุลนะครับผมหนึ่งที่เอาไว้แลกนะครับผมเป็น quest ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมอ่าใช่หรือเปล่านะครับผมว่าน่าจะใช่นะครับผมน่าจะเอามาแลกตรงนี้หรือเปล่านี่เลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเราสามารถนะครับผมนำปลาปกีนะครับผมเอามาแลกเป็น coin แล้วก็สะสมนะครับเอามาแลกเป็นทางด้านกล่องสุ่มนะครับผมต่างๆนานาได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกี่ยวกับวิธีการแลก coin นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมลงมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับร้านแลกปลาเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่เป็นในระดับนะครับ common นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งใครนะครับผมที่ตกปลาได้ในระดับ common นะครับก็มาแลกเป็นเหรียญแล้วก็มาแลกเป็นทางด้าน ของต่างๆนานาได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคตรงนู้นน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมส่วนตรงนี้เราก็เดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผมไปดูในส่วนของเมนูวาร์ปต่างๆดีกว่านะครับผมว่ามีเมนูวาร์ปอะไรที่เรายังไม่ได้ไปบ้างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับนะครับผม teleport ไปยังโลกสร้างบ้านนะครับผมอันนี้ก็คือโปเกมอนเซ็นเตอร์โปเกมอนทาวเวอร์อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ starter นะครับผมจุดเริ่มต้นหรือเปล่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับ quest เริ่มต้นนั่นเองนะครับผม เมนูถัดมานะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับไปโลกนรกโลก The End นะครับผม Shop and Sell Buy นะครับผม Shop Fashion นะครับผมแล้วก็ Shop กาชาของฟรีนะครับผม Ultra นะครับผมโซนเอ่อ quest โซนอะไรต่างๆนานานะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นทางด้านโซน quest นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าโซนที่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่ได้พาทุกคนไปนะครับผมจะมีอยู่สองโซนนะครับผมก็คือโซนแฟชั่นนะครับผมนะกับจะเป็นทางด้านโซน tower นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนไปโซนแฟชั่นกันก่อนเฮ้ยอ๋อ ตรงนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับที่แรกเป็นทางด้านแฟชั่นเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะนะครับผมแล้วไอ้เจ้าใบแรกเซตผสมม่อนตรงนี้นะครับผมหาได้จากการตกปลาทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปแลกเป็นจุดตรงนู้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเอามาแลกนะครับผมเป็นกล่องโซนแฟชั่นนั่นเองนะครับผมเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโปเกทาวเวอร์แล้วกันนะครับผมว่ามันคืออะไร อืมโปเกทาวเวอร์นี่ก็น่าจะต้องรอการอัปเดตนะครับผมเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Saieiw นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับผมทุกคนก็สามารถเข้ามาจงมาจอยมาแจมกันได้ในวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปยืนยันตัวตนใน Discord เพื่อรับของรางวัลสุด limited และพิเศษก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะเปิดก่อนใครได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอปืนนะครับผม